สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับปิ้นอีกครั้งนะคะ อยู่ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ วันนี้ปิ้นยืนอยู่กับเจ้า Everest นะคะ เป็น 4x4 แบบ 2.0 Bi-Turbo ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่ารถคันนี้พร้อมอุปกรณ์และโปรโมชั่นอะไรในตอนท้ายนะคะ ด้านหน้านะคะของรถ 4x4 แบบ Everest ขับ 4 คันนี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมสีเงินค่ะ เพิ่มความหรูหรานะคะ แล้วก็จะมีอะคริลิกค่ะด้านบน บอกชื่อรุ่นนะคะว่า Everest ค่ะ ติดมาจากโรงงานแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากค่ะ ในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบสีโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ พร้อมด้วยเซ็นเซอร์นะคะ 6 จุดค่ะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันนิดนึงค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะมาด้วยพร้อมด้วยล้อนะคะอัลลอยค่ะ ขนาด 20 นิ้วค่ะ เป็นล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้ว แล้วก็พร้อมด้วยยางนะคะกู๊ดเยียร์ที่มาจากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่แบบ 4x4 ลูกค้าสามารถเอาไปปีนป่ายขึ้นเขาได้นะคะ สมรรถนะดีเยี่ยมค่ะ ด้วยพละกำลังที่เป็นเครื่องยนต์แบบ 2.0 Bi-Turbo และมีเครื่องและเป็นแบบขับ 4 นะคะ สามารถเลือกโหมดได้ถึง 4 โหมดด้วยกันนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างค่ะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ พร้อมด้วยไฟเลี้ยวนะคะ ด้านข้างค่ะ รถ 4x4 Everest คันนี้ค่ะ จะตกแต่งด้วยอุปกรณ์ที่เป็นโครเมียมทั้งหมดนะคะ เพื่อเน้นความหรูหราค่ะ ในส่วนของราวหลังคาด้านบนก็จะเป็นสีเงินเช่นเดียวกันนะคะ แบบนี้ มาดูกันที่ภายในนิดหนึ่งนะคะ ในส่วนของสีขาวคันนี้ค่ะ มาพร้อมด้วยเบาะคอนยักค่ะ สีน้ำตาล สวยงามหรูฮารุฮารามากทีเดียวค่ะ ถ่ายดูภายในกันนิดนึงนะคะ ที่เบาะนะคะ แล้วก็คอนโซลค่ะ เป็นแบบขนาด 7 ที่นั่งค่ะ เป็นรถครอบครัวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวขนาด 7 ที่นั่งอยู่ก็สามารถดูเอเวอเรสต์คันนี้นะคะ เป็นตัวเลือกกันได้ค่ะ ในส่วนของราคาพิเศษค่ะ ลูกค้าวันนี้มีข่าวดีมาบอกนะคะ ในส่วนของราคาพิเศษค่ะ รถคันนี้ค่ะ โดยปกตินะคะ ราคาจะจำหน่ายนะคะ อยู่ที่ 1,799,000 บาทค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกรับนะคะ ส่วนลด 200,000 บาทค่ะ หรือว่าผ่อนแบบ 0% นะคะ 84 งวดค่ะ หรือสามารถเลือกติดอุปกรณ์ติดตั้งอุปกรณ์อื่นๆ เพิ่มความสวยงามเพิ่มความหรูหราให้กับรถได้นะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนได้ที่เบอร์ปิ้นเลยค่ะ ที่ 0863350341 หรือลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะ ที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนอ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ ก่อนจะลากันไปวันนี้ค่ะ ลูกค้าช่วยกดติดตามกด Subscribe กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ปิ้นนิดนึงนะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ วันนี้ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แถวนี้มีร้านฟิล์มโทรศัพท์ไหม
ถ่ายอย่างนั้นเลย